namo ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ namo ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ namo ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ โอกาสนี้ไป เป็นโอกาสสดับรับฟังพระธรรมคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนา การฟังธรรมนี้ให้ฟังด้วยดี จึงจะได้ปัญญา การฟังด้วยดีนั้น จะต้องฟังโดยความเคารพทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตทั้งใจ กายโดยเฉพาะ เวลาฟังธรรมนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิ เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรงหลับตา นึกบริกรรมภาวนาพุทโธ ทุกลมหายใจเข้าออก ชั่วระยะที่เราฟังธรรม มันจะเกิดความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวอะไรขึ้นมาในร่างกายสังขาร หรือจิตใจอย่างไรก็ตามให้ระงับดับไว้ ให้ระลึกถึงว่าพระพุทธเจ้า พระองค์เป็นผู้มีความอดความทน เราผู้เป็นสาวกของพระองค์ก็ต้องมีความอดความทน พระพุทธเจ้ามีความภาคความเพียร เราผู้เป็นสาวก ของพระพุทธเจ้าก็ต้องมีความภาคความเพียร พระพุทธเจ้ามีปัญญา มีญาณอันวิเศษ จึงละกิเลสตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ได้ เราทุกคน ก็ให้ฝึกจิตใจให้มีปัญญา อย่าให้อารมณ์สัญญากิเลสตัณหา ความไม่สงบมาดึงจิตใจของเราให้ออกจาก ความสงบระงับ ระลึกดูในเวลาที่เราตั้งจิตตั้งใจมาบรรพชาอุปสมบทในทางพุทธศาสนานี้ เรามุ่งอุทิศต่อพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า ฉะนั้นให้ใจเรามีความสงบตั้งมั่น จึงจะได้ความรู้ความฉลาด ความสามารถอาถรรพ์ ไม่ยอมให้กิเลสเก่าแก่โบราณ มาทำให้ใจเราวุ่นวาย แม้จะได้ไม่ได้มากก็ช่วงระยะที่เรานั่งภาวนา นั่งสมาธิ นั่งฟังธรรม สังขารมาร มารคือตัวสังขาร ก็คือจิตปรุงจิตแต่งจิตคิดนึกอะไรต่อมิอะไร จิตสังขารนี้ให้ละอย่าได้ตามมันไป ปรุงดีปรุงชั่วอย่างใดให้ระมัดระวัง ดูดวงจิตดวงใจที่มันเห็นสังขารที่ปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลา ได้แก่จิตดวงดั้งเดิม มีอยู่ในใจเราทุกคน ให้ทวนกระแสเข้ามาตั้งตรงนี้ ระลึกอยู่ที่ตรงนี้ภาวนาพุทโธอยู่ที่ตรงนี้ พระพุทธเจ้าอยู่ตรงนี้เรากราบพระพุทธเจ้า ไหว้พระพุทธเจ้า บริกรรมระลึกถึงพุทโธคุณพระพุทธเจ้าอยู่ภายในใจ พุทโธพุทโธในใจนี้ ไม่เฉพาะแต่เพียงว่าเราจดจำตามสัญญาอารมณ์เท่านั้น ต้องรวมจิตใจเข้าไปจนถึงดวงพุทธะเรียกว่าดวงพุทโธ อันมีโยภายในจิตใจของผู้ปฏิบัติทุกๆคน เมื่อเราระลึกโยทุกลมหายใจเข้าหายใจออก พระพุทธเจ้าให้โยในใจทุกลมหายใจเข้าออก เรื่องอะไรภายนอกออกไป อย่าไปตามมันออกไป มารสังขารกิเลสมารต่างๆ ดูวันที่พระพุทธเจ้าของเรา นั่งสมาธิภาวนาใต้ต้นไม้ ศรีมหาโพธิ์ต้นโพนั้น โบราณ คนเก่าแก่ท่านแต่งเขียนไว้ว่าพญามาร พร้อมด้วยเสนามาร และบริวาร ยกทัพมา โดยเฉพาะพญามารขี่ช้างว่างั้น ได้ว่าใหญ่ที่สุดก็ช้าง ขี่ช้างมาเพื่อจะเหยียบย่ำยี ทำลายแท่นบัลลังก์ที่นั่งของพระพุทธเจ้าไม่ให้นั่งที่นั้น ให้หนีไปนั่งที่อื่นว่างั้น แต่พระพุทธเจ้าได้ตั้งสัตย์อธิษฐานลงไปใน น้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้าแล้ว พระองค์ได้ยอมตายในที่นั่งแล้ว แม้เลือดเนื้อเชื่อไขจะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกก็ตามที จะไม่ลบหนี ที่จากที่นี้เป็นอันขาด นั่นคือแสดงว่าน้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้านั้นมีความแน่วแน่เด็ดขาดขนาดไหน พญามารเสนามารพร้อมด้วยบริวารมาร โจมตีใหญ่ พระองค์ก็ไม่หวั่นไหว คือพระองค์ระลึกถึงทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมี ขันติบารมีสัจจะบารมีอธิฐานบารมีอุเบกขาบารมี บารมีทั้ง10นี่แหละอย่างต่ำอย่างกลางอย่างสูงสุดพระองค์บำเพ็ญมาพร้อมมูลบริบูรณ์แล้ว น้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้าไม่หวั่นไหว ไม่สั่นคลอนไม่สั่นสะเทือน จะเกิดความเจ็บปวดทุกขเวทนาขึ้นมาพระองค์ก็ไม่หวั่นไหว จึงให้ชื่อว่าน้ำใจพระพุทธเจ้าเหมือนกับแผ่นดิน แผ่นดินรับรองมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายต้นไม้ภูเขาทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่หวั่นไหวฉันใด น้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้าก็ไม่หวั่นไหว เมื่อน้ำใจพระองค์ไม่หวั่นไหว เขาก็เขียนเป็นรูปนางธรณี ผู้หญิงผมยาวรีดน้ำผม ไหลเป็นน้ำมหาสมุทรสาครไหลเอาพญามารเสนามารให้ตกไปสู่มหาสมุทร นั่นคือว่า ธรณีธรณิธรณีก็แปลว่าแผ่นดิน พระองค์จะเอาชนะกิเลสมารสังขารมาร มารทั้งหมดได้ ก็ด้วย จิตใจอันหนักแน่นเหมือนแผ่นดิน พระองค์ไม่หวั่นไหว ทานพระองค์ก็บำเพ็ญมาสี่อสงไขยแสนมหากัปเต็มบริบูรณ์แล้ว ไม่มีทานอันใดอีกที่พระองค์จะยังไม่ได้บำเพ็ญ ศีลพระองค์ก็บำเพ็ญมาเต็มบริบูรณ์แล้วสี่อสงไขยแสนมหากัป ทุกสิ่งทุกอย่างทำมาตั้งสี่อสงไขยแสนมหากัป เรียกว่าเพียบพร้อมด้วยคุณธรรม ด้วยบุญบารมี พระองค์จะไปหวั่นไหวทำไม จิตใจของพระองค์ก็แน่วแน่ในภาวนา บทภาวนาของพระองค์ก็ง่ายๆ ก็ลมหายใจเข้าออก ลมหายใจมันมีหน้าที่เข้าไปออกมาออกไปแล้วก็สูดเข้ามาใหม่อีกมีอยู่เท่านี้ พระองค์ภาวนาทุกลมหายใจเข้าออกอยู่ และในขณะเดียวพระองค์ก็มองเห็นมรณะภัยคือความตายที่จะมาถึง โรคประขันของพระองค์ ว่ามันตายได้ทุกลมหายใจเข้าหายใจออก เราจะมาหวั่นไหวทำไม ความตายนี่ใครจะหลบหลีกไปไหนมันไม่พ้น มันพ้นมาได้ก็ด้วยบุญบารมีที่มันพ้นมาได้ เพื่อให้พระองค์ได้บำเพ็ญ ภาวนาจริงๆ เมื่อนำพระทัยใจพระพุทธเจ้าไม่หวั่นไหวในคืนวันนั้นก็ได้ ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณละกิเลสพร้อมทางวาสนา ได้หมดสิ้น หลังจากนั้นก็สอนสาวกสาวิกาศรัทธาญาติโยมทั้งมนุษย์และเทวดาพญาอินทร์พญาพรหม ทั้ง10โลกธาตุ ก็ฟังธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าประพฤติปฏิบัติตาม ผู้ใดได้มีบุญบารมีก็ได้บรรลุมรรคผลเห็นแจ้งพระนิพพานด้วยตนเองทั้งมนุษย์และเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลาย ฉะนั้นเราทุกคนที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบพุทธศาสนาแล้ว ได้เกิดศรัทธา เพื่อนั่งสมาธิภาวนาแล้วเราอย่ามาท้อแท้อ่อนแอ ให้พากันตื่นขึ้นลุกขึ้น เรื่องใดที่ไม่เป็นสาระประโยชน์ ไม่ตรงต่อพระธรรมวินัยคำสอนพระพุทธเจ้าเลิกคิดเลิกนึก ไม่ให้จิตใจเราตกต่ำไปพุทโธพระพุทธเจ้า บำเพ็ญทานศีลภาวนามาสี่อสงไขยแสนมหากัป เราได้ไปช่วยท่านบำเพ็ญ หรือไม่ประการใด พระองค์บำเพ็ญเอง ทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาเอง แม้ตัวเราทั้งหลายก็เหมือนกัน ทั้งกายทั้งจิตนี่เรียกว่า บำเพ็ญทีเดียว ที่ให้นึกน้อมพุทโธในใจพุทโธพุทโธทุกลมหายใจ ไม่ให้หลงลืมทั้งลมหายใจและทั้งพุทโธทั้งการได้ยินได้ฟังนี้ ก็เป็นอุบายผูกมัดจิตใจให้มาสงบระงับตั้งมั่น ไม่ให้ออกนอกผิวหนังออกไปให้โยภายในหนังหุ้มโยเป็นที่สุดรอบ ในร่างกายสังขารของคนเราทุกคนน่ะเต็มไปด้วยปุพโพโลหิตเต็มไปด้วยน้ำเลือดน้ำเหลือง เต็มไปด้วยมูดคูด ธาตุดินน้ำไฟลมประชุมกันอยู่ จิตอย่าได้มายินดีพอใจเพลิดเพลินอยู่กับสิ่งเหล่านี้ เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่พ้นจาก ชราพยาธิ มรณะไปได้ จะมายินดีอยู่แค่ชราพยาธิมรณะนี้ไม่ได้ จะต้องข้ามให้ได้ ข้ามไปอย่างไรข้ามด้วยการตั้งใจภาวนา พุทโธทุกลมหายใจเข้าออกเอาให้มันจริงๆในหัวใจ แล้วว่าภาวนาจริงๆจะไม่รู้ไม่เข้าใจมันจะไปอยู่ที่ไหน ก็จิตใจที่เราฟังธรรมได้ยินเสียงอยู่ก็ใจละอยู่ที่นี้ โพนึกพุทโธพุทโธรวมจิตใจเข้ามาภายในก็มีอะไรหรอก ในตัวคนเราทุกคนตัวสัตว์ทั้งหลายก็ตามทั้งมนุษย์และเทวดาอินทร์พรหม จิตใจผู้รู้อยู่ภายในนี่แหละเป็นใหญ่เป็นประธานด้วย จะทำอะไรปฏิบัติอะไรให้เป็นไปใน บุญกุศลในทางมรรคผลนิพพานก็สำเร็จด้วยกำลังใจอันนี้ ไม่ใช่ว่าเทวดาดินฟ้าทางอื่นมาประทานให้ ก็จิตดวงเดียวของเรานี่แหละ มันเป็นใหญ่เป็นประธานอยู่ในตัวนี่แล้วจะไปหาที่ไหนอีกแล้ว พุทโธพระพุทธเจ้า ธัมโมพระธรรมสังโฆพระอริยสงฆ์ ก็อยู่ที่ไหนก็อยู่ที่กายที่ใจเรานี่เอง กายเราใจเราตัวเราเราเราเขาเขาให้เห็นเพียงว่าสมมุติตามโลกวิสัยของโลก ถ้าไม่พูดตามโลกจะเอาอะไรมาพูด ก็ไม่มีคำพูด ตัวข้าของข้าตัวเราของเราอะไรมันเป็นตัวเราจริงไหม บอกได้ว่าฟังหรือ ไม่มีใครบอกได้ว่าฟัง ถึงเวลามันจะเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นใครบอกมันได้ มันก็เจ็บขึ้นมาตามหน้าที่ของลูกประขัน เจ็บน้อยมันก็หายไปถ้าเจ็บมากมันก็ตายไป เป็นกฎธรรมดาของโลกประขัน เจตอย่ามาหลงยึดว่าตัวเราของเราหน้าตาของเราตัวตนของเรา ต้องแก้ไขเข้าไปนะแก้เข้าให้มันถึงจุดหลุดพ้น อย่ามายึดมาถือเอาแค่สัญญาอารมณ์กิเลสตัณหาในโลกนี้ รวมจิตใจเข้าไปเพื่อให้จิตมันมีกำลัง ไม่ให้จิตมันอ่อนแอท้อแท้กลัวตายอยู่ มันจะตายไปสัก10 ครั้งไหมเกิดมาชาติหนึ่งมันตายหนเดียวเท่านั้น ไม่มีมนุษย์หน้าไหนมาตาย2 ครั้ง3 ครั้งในชาติหนึ่ง เวลามันตายมันก็หมดลมหายใจมันก็ตายหนเดียวเท่านี้ จะไปกลัวตายอยู่ทำไม ลุกขึ้นตั้งใจบริกรรมภาวนา กรวดกายพิจารณาร่างกายที่จิตใจมาหลงยึดหลงถือ เป็นตัวเราเป็นของเรา มาติดอยู่แค่สมมุติโลกโลกเขาสมมุติอะไรก็อย่าได้ไปหลงตามสมมุติโลกเขา สมมุติว่าคนก็อย่าได้ไปหลงคน สมมุติว่านักบวช สมณะชีพราหมณ์ก็อย่าได้ไปหลงแค่สมมุติ พระพุทธเจ้าท่านในถอนความยึดความถือสมมุติต่างๆออกไปให้หมดสิ้น จนเข้าถึงวิมุตติหลุดพ้น พ้นจากความยึดหน้าถือตาความยึดตัวถือตนความยึดเรายึดของของเรา ออกไปให้หมดสิ้น พ้นจากความเจ็บไข้ได้ป่วย อันความเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็มาจากจิตนั่นแหละเมื่อจิตอ่อนแอท้อแท้จิตมันก็อ่อนไปตามร่างกายสังขาร เมื่อจิตไม่กล้าแข็งพยาธิโลคามันก็โลกลามเข้ามา จิตมันก็ยิ่งต่ำลงไป อันนั้นต้องลุกขึ้นในใจนะตั้งใจบำเพ็ญภาวนาข้ามให้มันพ้นรูปนามกายใจอันนี้ จนไม่เห็นว่าตัวเรานี่เป็นของเรา มันเป็นของโลกเขาอย่างนี้ สิ่งใดที่มันไม่ได้เป็นไปตามใจหวังเราอย่ามายึดมาถือว่าตัวเราของเราเลย เขาเป็นธาตุดินตามเรื่องไปเป็นธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม แม้ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมก็ไปสมมุติให้เขา ธาตุแท้มันไม่ได้สมมุติตัวของมันเอง ใจมนุษย์คนเรานี่ต่างหากไม่สงบตั้งมั่น ไม่เป็นดวงหนึ่งดวงเดียว ไม่อยู่ในใจออกไปอยู่ภายนอก ก็วุ่นวายภายนอก จงภาวนาให้ได้ทุกลมหายใจ ลมหายใจที่เราสูดเข้าไปเนี่ยมันไปถึงไหนตามดูให้มันรู้ เมื่อลมหายใจออกมาก็ตามดูให้รู้อยู่นี่ พุทโธทุกลมหายใจเข้าออก มรณะความตายทุกลมหายใจเข้าออก เอาให้มันได้สงบระงับ มันรวมลงไปได้เป็นดวงหนึ่งดวงเดียวไม่ให้มันกระจัดกระจาย เอกังจิตตังให้เป็นจิตดวงเดียวนี่รวมมาเป็นจิตดวงเดียวเอโกธัมโมเป็นธรรมดวงเดียว ทำใจของตัวเองให้เป็นใจดวงเดียวเป็นคนคนเดียว แล้วให้มีจิตใจนี้ พร้อมด้วยสติ พร้อมด้วยสมาธิพร้อมด้วยปัญญาความรู้ความฉลาดความสามารถอาถรรพ์ ตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนา ความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาอยู่เอง คนเราที่เราเกิดมาแล้วย่อมมีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดา หนีให้พ้นไปไม่ได้ จะหนีไปที่ไหนไม่มีทางหนี เมื่อหนีไม่พ้นแล้ว ผมรีบหนีด้วยทางภาวนาทำความเพียรละกิเลส เพียรเพ่งอยู่ในดวงจิตดวงใจนี่ให้มันได้ นั่งก็ให้มันได้ ยืนก็มันได้ เดินไปมาที่ไหนก็ให้ได้ คำว่าได้ก็คือว่าไม่ขาดสติสัมปชัญญะ ไม่ขาดความตั้งมั่นอยู่ภายในจิตใจ ไม่ว่าจะมีอะไรกระทบกระเทือนมาก็ให้เห็นว่าสิ่งนั้นมันไม่เที่ยงแท้แน่นอน มันเกิดขึ้นมาชั่วระยะหนึ่งมันก็ดับไป รูปนามกายใจตัวตนสัตว์บุคคล เมื่อมันไม่เที่ยงมันก็เป็นเรื่องของทุกข์มันทนอยู่เป็นอยู่อย่างนี้ไม่ได้ เมื่อรูปนามไม่เที่ยงเป็นทุกข์รูปนามนี้ก็เป็นอนัตตา คำว่าอนัตตานั้นความจริงมันเป็นอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้ว แต่จิตใจของผู้ภาวนามันไม่เห็น มันเห็นไปอีกแง่อื่น <coughs> สิ่งที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอนมันเห็นว่าเที่ยงแท้แน่นอน มันเที่ยงที่ไหน มันเกิดมันตายมันแก่มันชรามันเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่อย่างนี้แหละมันจะเที่ยงแท้แน่นอนที่ไหนเล่า มันโยในก้อนทุกข์โยในกองทุกข์อย่างนี้ ยังจะเข้าใจว่าเป็นความสุขสบายหรือ ถ้ามันสบายจริงก็ไม่แก่สิไม่เจ็บไม่ไข้และไม่มีใครตายสิเกิดมาแล้วมันโยชั่วฟ้าดินสลายสิ ทำไมมันอยู่ไม่ได้ <coughs> เมื่ออยู่ไม่ได้ก็นั่นแหละพระองค์ทรงตรัสว่าต้องกำหนดเพ่งดูให้รู้แจ้งด้วยปัญญาในใจของผู้ปฏิบัติ ไม่ใช่ให้คนอื่นรู้ให้จิตใจผู้รู้อยู่ภายในตัวภายในใจนี่นะรู้ว่ามันไม่เที่ยง ทั้งโลกทั้งนามทั้งกายทั้งจิตทั้งตัวเราตัวบุคคลผู้อื่น ทั้งวัตถุธาตุทั้งหลายทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเต็มโยหมดในโลกนี้ เมื่อจิตไม่สงบตั้งมั่นมันก็ไม่เห็น เมื่อไม่รู้ไม่เห็นจิตมันก็เอาแหละ เป็นทุกข์ภายในเป็นทุกข์ภายนอกเพราะตัวอุปทานความยึดหน้าถือตาความยึดตัวถือตน ความยึดเรายึดของของเรา มันก็เกิดมีขึ้นผูกมัดรัดลึงเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคล มันเป็นอะไรดูเวลาคนเราที่เขาตายไป มันเป็นอะไร ตายแล้วเขาเผาไฟไม่เห็นหรือ เป็นขี้เถ้าเป็นขี้ถ่านไปนะ มันเป็นอะไรมันก็เป็นแค่นั้นแหละแม้จะไปฝังดินมันก็จมอยู่ในดินมันเป็นอะไร แม้จะไปตายในทะเลในแม่น้ำมันก็จมลงไปในน้ำในแผ่นดินนั่นแหละ มันไม่มีไปที่อื่น เราดูซิเมื่อเวลายังอยู่ดีสบายนะ จะนั่งสมาธิภาวนาปฏิบัติบูชาก็ อ้างโน้นอ้างนี้ ไม่สบายนิดหน่อยก็ว่าสบายไม่สบายมากมันข้อแก้ตัวทางนั้น เมื่อจิตมารจิตกิเลสอันนี้มันยังมีอยู่อย่าไปถอยความเพียร ให้บอกจิตใจหลงอันนี้ว่าเราจะนั่งภาวนาให้มันตายในที่นั่งนี้ ไม่ต้องมาโกหกพกลมเรา จะนั่งให้มันตาย หมดลมหายใจที่นี้ บอกให้มันดีๆ อย่าไปอ่อนแอท้อแท้กลัวตายมันไม่ตาย เอาจริงๆดูพระพุทธเจ้า ทำไมพระองค์ไม่แตกไม่ตายก่อน ทำไมพระองค์ได้ตรัสรู้แล้วก็ยังไม่แตกไม่ตาย ยังมาโปรดมาเทศนา ทำสั่งสอนมนุษย์และเทวดาอยู่ได้ตั้ง45 ปี จึงได้ดับขันเข้าสู่นฤพาน ตามธรรมดาสังขารมันแก่ชราโลกประขันมันอยู่ไม่ได้ ฉะนั้นเราทุกดวงใจ อย่าไปท้อแท้อ่อนแออย่าไปให้ร่างกายมันมาทับถม โดภายนอกโดภายในเขาตายเอาอะไรไปได้ คนตายแล้วมันเอาอะไรไปมีอะไรติดตัวเขาไป แม้ผ้าผ่อนท่อนสบายก็เอาไปไม่ได้ ก็ไปถึงกองฟอนกองไฟ เท่านั้นเอง ดังนั้นไม่ต้องไปห่วงนั่นห่วงนี้ เอาใจของตัวเองให้มันหลุดให้มันพ้นออกไป แก้ใจเนี่ยให้มันหลุดพ้นเสียก่อน แก้ใจเนี่ยให้มันบรรลุมรรคผลถึงนิพพานเสียก่อน ถ้ามันยังไม่ถึงนิพพานจะมาเลาะและหวั่นไหวสั่นสะเทือนอยู่ตามอำนาจกิเลสนี้ ไม่สมควร ดังนั้นตอนนี้ไปทุกลมหายใจเข้าออก อย่าให้จิตใจมันตกไปในอารมณ์ฝ่ายต่ำฝ่ายไม่กล้าหาญไม่สามารถไม่อาจหาญไม่เอา เอากำลังจิตใจที่แน่วแน่มั่นคงไม่หลงไหล โลกผ่านทางตาก็ไม่หวั่นไหว เสียงผ่านทางหูก็ไม่หวั่นไหว อะไรอะไรทุกอย่างถ้าจิตไม่หวั่นไหวจิตมันก็แน่วแน่มั่นคงเด็ดขาด สามารถฟาดฟันกิเลสมารสังขารมารให้ย่อยยับไปเป็นเถ้าธุลีไป
ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง